ต้นฉบับคลิปจากบากอนกอสให้เสียงภาคไทยโดย คุณอันโดวิ JoJo Minecraft ใกล้หมดแล้วว่ะทุกคน สงสัยได้เวลาหาอย่างอื่นมาทำต่อแวว เทอะที่นี่มันสวยงามอะไรอย่างนี้
สวยงามจนไม่น่าเชื่อ
โฮโห เป็นยังไงล่ะที่นี่น่ะสวยสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะพวกนาย แล้วก็นะ ความจริงแล้วนะบ้านของพวกเราก็อยู่แถวนี้แหละไว้ซื้อของเสร็จเราจะไปคราฟของที่นั่นกัน
ฮะแจ๋วเลยดิ พวกนายนี่โชคดีสุดๆเลยนะเนี่ยที่ได้สร้างบ้านอยู่แถวเนี้ย
ก็นะ ถึงจะบอกบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของพวกเราแต่พวกเราไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาหรอก บ้านหลังนั้นนะนะเคยมีเจ้าของอยู่แต่ถ้าว่าวันหนึ่งมันก็กลับเกิดเรื่องขึ้นมานะเอาล่ะเยี่ยวมันตรงนี้ล่ะนะ Sticky Finger อ่าเล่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 
เจอแล้วบูจาราตี้
หืมนารันชาเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เรื่องมันแย่มากๆบูจาราตี้ไหนต้องมานี่เดี๋ยวนี้
ละหรือว่า
ตตรงนั้น
หืมอ่ะนะนั่นมันมะมะมะไม่นะทุกคนนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มาได้สักทีนะบูจาราตี้
หน่อยแน่กา
หยุดซะนารันชา นายถอยไปก่อนนารันชา
แต่พวกของเรา
ไม่ต้องห่วงพวกของเรายังมีชีวิตอยู่ เอาละทีนี้มาคุยเรื่องธุรกิจกันได้แล้ว จากที่สัญญากันไว้คือเราจะให้เพชรนาย หกสิบสี่ ชิ้นต่อสัปดาห์ นั่นคือที่เราตกลงกันไว้ไม่ใช่หรือยังไง อืม ดูเหมือนนายเองก็ยังจำข้อตกลงของพวกเราได้นี่ แล้วทำไมสัปดาห์นี้ถึงได้จ่ายเพชรมาช้านักล่ะ ต้องขอโทษด้วยคุณโจทาโร่ ความจริงแล้วในสัปดาห์นี้พวกเราหาเพชรมาได้ครบแล้ว แต่ว่านารันชาเขาป่วยนะ พวกเราเลยต้องใช้เพชรนั้นส่วนหนึ่งไปจ่ายค่ายารักษามาก่อนนะ
โถ่ไว้
ฮะไกลแค่เพื่อนป่วยใกล้ตายเนี่ยนะ นั่นน่ะละข้ออ้างของแก ผมขอละคุณโจทาโร่ มันเป็นความผิดของผมเอง ผมจะรับผิดทุกอย่างเอง เพราะฉะนั้นได้โปรดลงโทษที่ผมคนเดียวเถอะ อะฮะ อุ้ยนั่งนานๆตะคริวจะกินขา อืม ขอยืนเอาเท่แป๊บ แล้วตอนนี้ตัวแกมีเพชรอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้น ตอนนี้พวกเรามีอยู่หกสิบสองชิ้น อืม สรุปว่าเพชรหายไปสองชิ้นงั้นเหรอ อืม <laughs> ขำอะไรเหรอครับ เฮ้นี่ไม่ต้องทำหน้าเครียดก็ได้ ฉันไม่ฆ่านายเพราะเพชรสองชิ้นหรอกพะพูดจริงเหรอครับ เรื่องจริงไม่ติงนังแน่นอนคราวหลังเพื่อนป่วยก็บอกกันก่อนล่ะ คุณโจทาโร่ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้าใจพวกเรา ผมขอสัญญาเลยว่าคราวหน้า ผมจะจ่ายแบบทบต้นทบดอกคืนให้คุณทั้งหมดอย่างแน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ของสัปดาห์หน้าก็คือของสัปดาห์หน้าสิเว้ย แต่ของสัปดาห์นี้แกต้องหามาให้ครบภายในพรุ่งนี้ ถ้าแกหามาไม่ได้แล้วก็ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมด แกเข้าใจหรือเปล่าบูจาราตี้ ป่ะพวกเราไปหาเหนียวไก่กินดีกว่าวะ อ่าคุยธุระกันเสร็จแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ที่ให้ทำนะเสร็จหรือยัง ฮะ มันต้องแน่นอนอยู่แล้วสิว่าโจทาโร่ Sticky Finger เรียบร้อย อ่าได้สักทีโอ้ในที่สุดเพชรก็ครบสักทีเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเหรอเราต้องรีบฟาร์มเพชรพวกนี้ไปให้คุณโจทาโร่ให้ได้ก่อนตะวันตกดินไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเราทั้งหมดตายแน่นอน เอาละไหนๆก็ฟาร์มเสร็จไวกลับเลยแล้วกัน เอาฮึบอึบ โอ้ยออกยากออกเย็นจริงวุ้ยอ้ายค่อยยังชั่วดูเหมือนว่าคราวนี้จะยังทันเวลาอยู่สินะแต่เพื่อความไม่ประมาทอีกครั้งเดี๋ยวกลับไปรอที่บ้านเลยดีกว่าอะนี่มันกลิ่นไฟไหม้นี่ละหรือว่าบ้านของพวกเรา มะมะไม่จริงนะไม่จริง นารันชา เออเกิดอะไรขึ้นกับนาย Sticky Finger
เออ
เสียใจด้วยนะ เออเออเออเราตกลงกันแล้วแน่ไอ้พวกสารเลว